เรามาดูเรื่องของการเมืองท้องถิ่นกันบ้างนะคะ เนื่องจากว่ากำลังจะมีการเลือกตั้งการเมืองท้องถิ่นนะคะ ในส่วนของอบต.เนี่ยช่วงปลายเดือนนี้แล้วนะคะ อีก10กว่าวันเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนคนไหน คุณผู้ชมคนไหนอยู่ในพื้นที่ของอบต.ก็อย่าลืมนะคะ ไปใช้สิทธิ์นะคะ หลังจากที่ไม่ได้มีการเลือกตั้งอบต.มานานมากแล้วค่ะ หลังจากที่การเลือกตั้งอบจ.หรือว่าการเลือกตั้งเทศบาลเนี่ยก็ผ่านไปแล้วเนาะ วันนี้ค่ะมีกิมมิคเล็กๆค่ะ เรื่องของการหาเสียงผู้สมัครนายกอบต.นะคะ ก้มกราบขอคะแนนเสียงค่ะ เพราะว่าใก้
โอ
ล้โค้งสุดท้ายไปทุกที ก็คือก้มกราบเลย
เล่นใหญ่มาก <chuckles>
ใช่แล้วก็ มันมีความท้องถิ่นมากเลยค่ะพี่กอย่า เพราะฉะนั้นเรื่องของสไตล์เรื่องของอะไรแบบนี้ก็จะหลากหลายมากเลยเนาะ รวมถึงเรื่องความใกล้ชิดของชุมชนที่เกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้มีกิมมิคแบบที่เราอาจจะไม่เห็นในการเมืองระดับชาติค่ะ บรรยากาศในการหาเสียงนี้นะคะ เป็นบรรยากาศที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งผู้สมัครนายกอบต.แต่ละคนงัดกลยุทธ์ต่างๆมาใช้ในการหาเสียงหมดเลย แต่คนที่เป็นข่าวนี้ค่ะ
อืม
ชื่อว่าร้อยตำรวจเอกวีรพงษ์แดนพิมายหรือผู้กองเขียวค่ะ อายุ 61 ปีแล้วนะคะ เป็นผู้สมัครนายกอบต.กระเบื้องใหญ่อำเภอพิมายค่ะ ก็ถือว่าไวรัลเลยทีเดียว
คือคนนี้เลยใช่ไหมคะเสื้อสีเหลืองท่านนี้ที่ถือโทรโข่งเลยใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ ผู้กองเขียว แล้วก็คือชอบมากเลย คือป้ายแกเป็นสีแดงใช่ไหม แต่ว่าพอชื่อผู้กองเขียวแกก็ทำชื่อตัวเองอ่ะเป็นสีเขียวด้วย นี่นะคะ ก็ปราศัยนโยบายเด่นของตัวเอง พร้อมโทรโข่งคู่ใจ แล้วก็นี่ภาพนี้เลย ก้มกราบเท้าชาวบ้าน 3 ครั้งเพื่ออ้อนขอคะแนนเสียงค่ะ ร้อยตำรวจเอกวีรพงศ์บอกกับนักข่าวว่าต้องการแสดงออกถึงความจริงใจที่กราบเนี่ยไม่ได้เวอร์เลย เพราะว่าอยากออกมารับใช้ประชาชน แล้วก็ขอเข้ามาพัฒนาอบต.กระเบื้องใหญ่ให้มีความเจริญก้าวหน้าจริงๆ ในส่วนของคู่แข่งของแกนะคะ อบต.กระเบื้องใหญ่เนี่ยมีผู้สมัครชิงตำแหน่งเก้าอี้นายกอบต. 3 คนค่ะ แล้วในเขตนี้นะคะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 5,000 คนด้วยกันอย่างไรก็ตามค่ะทางกกต.นะคะ ก็ออกมาแจ้งเชิญชวนให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยสามารถไปตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ผ่านหลายช่องทางด้วยกันนะคะ อันนี้พูดถึงเรื่องภาพกว้างแล้วเนาะออกจากพิมายแล้วเนาะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่อบต.หรือเปล่าอันนี้ก็สามารถไปตรวจสอบได้นะคะ ทั้งไปที่ที่ว่าการอำเภอที่อยู่ในเขตเลือกตั้งนั้น ที่ทำการอบต.นะคะ หรือว่าเอกสารแจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิ์ที่จะแจ้งไปยังบ้านค่ะ นอกจากนี้ก็ตรวจสอบข้อมูลผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าที่ต้องบอกให้เช็คนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีชื่อในนั้นก็จะไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าพบว่าไม่มีรายชื่อของตัวเองเนี่ยทั้งๆที่ตัวเองอยู่ในพื้นที่อบต.ก็ให้รีบยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนหรือว่านายอำเภอนะคะ เพื่อขอเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อ พร้อมนำสำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประชาชนหรือบัตรประจำตัวอื่นใดที่ราชการออกให้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่เนาะหรือว่า บัตรอื่นๆที่ทางราชการออกให้เนี่ยนะคะก่อนวันเลือกตั้ง10วันค่ะซึ่งก็คือ วันนี้ค่ะคุณผู้ชม
อืม <chuckles>
ค่ะก็อย่าลืมเช็คกันเนาะ
ก็ใคร ก็อยากจริงๆอยากให้ติดตามนะคะการเลือกตั้งอบต.เพราะว่าจริงๆแม้ว่าบรรยากาศความสนใจคนจะไม่ได้สนใจเท่าการเลือกตั้งระดับประเทศแต่ว่าการเลือกตั้งอบต.เนี่ยมัน ใกล้ชิดกับชีวิตของประชาชนมากจริงๆนะคะโดยเฉพาะการที่เราบอกว่าเราพยายามจะกระจายอำนาจพยายามจะ decentralize ไปสู่ท้องถิ่นเนี่ยก็การเลือกตั้งอบต.เนี่ยแหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการที่จะเข้าไปถึงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนได้จริงๆนะคะ
ค่ะมีคุณผู้ชมคอมเมนต์มาด้วยค่ะพี่กอย่าว่า
ว่า
ทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินเขาเข้าไปทำงานก็กอบโกยเงินมากมายอันนี้แหละค่ะที่สำคัญมากเลยนะคะก่อนเลือกเนี่ยก็ลองเช็คประวัติของผู้สมัครแต่ละคนดูเนาะอย่างที่เป็นที่จับตากันมากเลยก็คืออบต.ราชาเทวะอย่างเงี้ยเนาะว่า คนที่เป็นนายกอบต.คนปัจจุบันเนี่ยจะได้หรือเปล่าหลังจากที่มีเหตุเสาไฟกินรีไปอย่างนี้เนี่ยนะคะส่วนอบต.ตัวเองเนี่ยคุณผู้ชมอยากรู้ว่าเขาใช้งบไปกับอะไรบ้างอันนี้ก็สามารถตรวจเช็คได้นะคะที่
คนเก่าใช่ไหมคะ
www.act.ai ค่ะซึ่งพิมพ์ชื่ออบต.ไปเลยแล้วก็จะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการใช้เงินไปกับโครงการอะไรบ้างอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เอามาฝากกันค่ะ